สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พิจิกนะครับผม ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับไพ่ที่จับได้ของชาวราศีพิจิกวันนี้นะครับผมและบ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีพิจิกและอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยคือไพ่ใบนี้ครับ ก็ได้ไพ่6ไม้เท้านะครับผม ไพ่6ไม้เท้านะครับผมเป็นไพ่ที่บ่งบอกอันนี้ก่อนที่จะบ่งบอกผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเป็นชาวราศีที่มีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงไม่ใช่คนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อถ้าจะทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จมุ่งมั่นจะทำให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการงานเรื่องของการรับผิดชอบเรื่องของ passion เรื่องของความรู้สึกเรื่องของการที่จะทำอะไรให้สำเร็จในแต่ละอย่างต้องทำให้สำเร็จมีเป้าหมายไว้สูงนะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็ ผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นชาวราศีที่ มีความเก่งกาจค่อนข้างมากนะครับผมในตัวเองและอย่างหนึ่งชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คือผมจะบอกว่าเขาจะทำจนประสบความสำเร็จและ ถามว่า เรื่องของการทำอะไรเนี่ยเขาจะมีคนยกย่องมาก และจะมีชื่อเสียงในวงการสังคมค่อนข้างมากด้วยเพราะชาวราศีพิจิกบางทีเขาอยากคือเขาจะบอกว่าการที่จะสร้างคุณค่ากับการสร้างเงิน นะครับผมการสร้างเงินในบัญชีไว้มากๆเนี่ย กับการสร้างคุณค่าให้กับโลกจดจำผมจะบอกว่าบางทีบางคนก็บอกเฮ้ยสร้างเงินไว้ดีกว่าจะไปเอาทำไมกับให้คนมันคิดถึงผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย คิดถึงเรื่องคุณค่าที่จะจดให้โลกจดจำไว้มากเขาอาจจะคิดถึงในเรื่องนี้ซะมากนะครับผมเพราะเขาบอกว่า แต่ถามว่าเงินเอาไหมผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกก็ต้องการเงินที่จะไปบำรุงไอ้นั่นเหมือนกันนะบำรุงตัวเองแล้วก็บำรุง เขาเรียกว่าบำรุง คนในสังกัดของเขาเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องทั้งต้องการเงินและจำเป็นทั้งต้องการ ชื่อเสียงหรือต้องการที่แบบว่าต้องการทำให้คนใน control ของเขาอะเติบโตนะครับผมก็คือคนที่ ช่วยกันสนับสนุนให้เขามาได้ถึงจุดที่เขาต้องการเนี่ย มีความอิ่มหนำสำราญไปด้วยเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นที่รักของคนจำนวนมากเพราะเขาสร้างครับ สร้างยังไงก็คือก่อนที่เขาจะได้รับเงินจำนวนมากเนี่ยผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่เนี่ยจะรวยผมพูดอย่างนี้นะแล้วก็มีอำนาจมากเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องสร้างก่อนตั้งแต่พื้นฐานไม่มีใครเกิดมาหรอกที่ร่ำรวยเลยโดยอาจจะมีนะก็คือข้ามช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแต่ว่า ถ้าเกิดคุณไม่บริหารให้ดีหรือคุณไม่รักษาสิ่งนั้นไว้มันก็จะหมดลงได้เช่นกันแต่ผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิก บางทีเกิดมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ผมจะพูดคำนี้ว่าเกิดมาพร้อมกับความรับผิดชอบคือเกิดมาแล้วอาจจะต้องรับผิดชอบเกิดคือเกิดบางคนอาจจะไม่ใช่เกิดมากับความรับผิดชอบว่ามีร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้นะเกิดมาพร้อมกับหนี้ก็มีเหมือนกันแล้วต้องมาคอยรับผิดชอบหนี้ตรงนั้นก็มีนะก็คือหรือบางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับธุรกิจเกิดมาพร้อมกับดูเหมือนจะมั่งมีแต่ก็ต้องมารับผิดชอบตรงนั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องเกิดมาพร้อมกับภาระอันหนักหน่วงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ อาจจะต้องดูแลลูกน้องหรือบางทีต้องเป็นหัวหน้าสายงานถ้าคนที่เป็นพนักงานประจำหรืออะไรอย่างนี้หรือเป็นหัวหน้าในองค์กรก็ต้องเป็นหัวหน้าในองค์กรที่ต้องรับผิดชอบสายงาน ตรงสายงานนั้นๆหรือสายงานนั้นๆหรือบางทีต้องดูแลกิจการของครอบครัวหรือบางทีต้อง ดูแลองค์กรองค์การอะไรประมาณประเภทนั้นที่ต้องรับผิดชอบนะครับผมและมีเป้าหมายสูงซะด้วยในการที่จะทำประโยชน์ให้กับโลกนี้หรือ passion ของเขามันสูงเกิน แต่ถามว่าจะทำสำเร็จไหมมาดูไพ่ใบนี้อดีตที่ผ่าน มาเขา ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับผมจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวเขามี ถ้าทำคนเดียวคงไม่ไหวอ่ะคือเขามีเพื่อนน้องพี่น้องเขามีพ่อแม่เขามีใครหลายๆคนที่คอยผลักดันมาบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยทำคนเดียวแต่ความจริงชาวราศีพิจิกมีเพื่อนพ้องค่อนข้างเยอะที่คอยช่วยเหลือและผลักดันเข้ามาถ้าใครที่บอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเหนื่อยทำคนเดียวหรือตัวเองอาจจะบอกว่าทำคนเดียวผิดแล้วความจริงทุกคนที่คอยช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยคือหรืออาจจะแค่บอกว่าตัวเองไม่ได้มีคนช่วยเหลือเนี่ยทุกคนที่ผ่านมานี่เป็นบันไดให้เขาทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็คอยช่วยเหลือกันมานะครับผม เพราะฉะนั้นที่ถ้าถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมก็คือต้องประสบความสำเร็จด้วยกันครับแล้วอย่างหนึ่งคือเงินที่ได้มาเนี่ยก็ต้องแบ่งจุนเจือให้กับทุกๆคนด้วยแต่ทำไมผมถึงเน้นว่าต้องเป็นองค์กรระดับใหญ่เพราะชาวราศีพิจิกมี passion ที่มากก็ทำนายไปอย่างระดับนี้ก็กันน้อยมากนะครับที่ชาวราศีพิจิกจะไม่มีอะไรและอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้วก็น้อยเพื่อนฝูงน้อยมากนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยน้อยมากนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบ เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยจะน้อยมากนะครับผมและไพ่นี้คือโครงการของเขาที่คิดฝันไว้เนี่ยหรือคิดจะทำอะไรบางอย่างใกล้ประสบความสำเร็จในเมื่อเร็วๆเนี่ยที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผม ก็เห็นไหมว่าเตรียม มากับคณะเพื่อนฝูงว่าเห็นไหมว่าปลายทางมันอยู่อีกไม่นานถือช่อไปเร็วๆเตรียมมาถึงจุดจุดหนึ่งหรือถ้ายังไม่ใกล้ประสบความสำเร็จก็กำลังมาถึงระหว่างเดินทางก็กำลังเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วจะเริ่มต้นเดินทางมาแล้วก็ยังดีกว่ายังไม่ออกสตาร์ทนะครับผม ก็นี่คืออดีตที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับผมมาดูไพ่ปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรปัจจุบันก็คือตุลาพฤศจิกาแล้วก็ ธันวาในของที่ตรงนี้ที่ผมทำนายคือช่วงนี้ต้องมีอุปสรรคหน่อยครับมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือแบ่งเงินกันหรืออะไรอย่างนี้ต้องมีเรื่องปัญหาอะไรพวกนี้หน่อยหนึ่งหรือจะมีเรื่องเครียดกับตัวเองหรือมีเรื่องภาระที่ต้องรับผิดชอบแนะนำนะครับว่าช่วงนี้ ให้ พยายามอย่าเครียดนะครับผมวิธีแก้ไขคือพยายามอย่าเครียดนะครับผมพยายามถ้าเกิดเครียดมากก็อาจจะหาทางออกด้วยกัน ระบายอะไรบางอย่างเช่นการไป หาวิธีคลายเครียดมันมีวิธีคลายเครียดหลายร้อยรูปแบบผมคงแนะนำไม่ได้คือคุณชอบอะไรคุณก็ทำอย่างนั้นก็แล้วกันเช่นคุณชอบวาดรูปคุณก็ไปวาดรูปแต่จะมีน้อยครับที่ชอบวาดรูปแบบชาวราศีพิจิกไอ้แบบชาวราศีพิจิกมันก็คงมีวิธีแก้ไขด้วยการที่หาทางออกที่ไม่เหมือนกันแล้วก็พยายามบางคนอาจจะแก้ไขด้วยการกินบางคนจะแก้ไขด้วยการไปเที่ยวก็คืออย่าไปเครียดครับเพราะช่วงนี้คุณอาจจะมีสิ่งที่มีอุปสรรคในชีวิตหรือมีคู่แข่งก็ได้นะครับผมใช้คำว่าคู่แข่งหรือเรื่องที่ต้องมีปัญหาที่ต้องชนกันกับใครหรือบางคนอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนมันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สบายใจในช่วงตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะครับผมที่ทำให้คุณไม่รู้สึกไม่สบายใจได้ก็คือช่วงเนี้ย ก็คืออาจจะมีต้องลบลาไม่ใช่ลบลานะก็คืออาจจะมีปัญหากับใครสักคนนะครับผมหรือจะมีปัญหากับบริษัทอื่นหรืออะไรอย่างนี้ที่มีแบบเล่าคุณเนี่ยต้องไปคุยหรือไปเจรจาไป connection อะไรกับเขาก็ให้จบลงด้วยวิธีการที่ประนีประนอมที่สุดอย่าสร้างศัตรูขึ้นมานะครับผมหรือบางทีอาจจะไม่เกิดด้วยก็ได้นะถ้าคุณควบคุมมันดีๆนะครับผม มาดูวันสุดท้ายคือเร็วๆเนี้ยในอนาคตเร็วๆนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะคิดขยายโครงการอะไรบางอย่างเพราะว่ามันเกิดจากการสะสมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเช่นคุณรวบรวมเงินทุนได้แล้วคุณรวบรวมปัจจัยหรืออะไรต่างๆได้ แล้วก้อนหนึ่งหรือสิ่งที่คุณสะสมมาบางอย่างเช่น บริษัทของคุณอาจจะสะสมความน่าเชื่อถือมาได้ ระดับหนึ่งหรือว่าตัวคุณอาจจะสะสมความน่าเชื่อถือมาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าหรืออาจจะเป็นเงินความน่าเชื่อถือเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะนำสิ่งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือเงินหรืออะไรต่างๆออกมาสัก ก็คือเริ่มนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมาลงทุนหรือหากินกับมันนั่นเองนะครับผมคือถ้าเป็นเงินคุณก็จะเอานำเงินก้อนนั้นไปเริ่มลงทุนหรือเริ่มขยายกิจการหรือขยายอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับผมส่วนอนาคตต่อไปจากนี้ก็จะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมแต่คุณจะมีการขยับขยายอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่พีคของชาวราศีพิจิกแต่อาจจะมีอุปสรรคหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณควบคุมมันดีๆก็จะไม่เกิดนะครับผม ได้ทีอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกมาได้ถึงระหว่างทางที่ดีพอสมควรแล้ว นะครับผมเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าจะมีการขยับขยายหรือมีการต่อยอดอะไรบางอย่างต่อไปอีกในช่วงอนาคตเป็นสภาวะที่ดีนะครับผม ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพิจิกในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2500 ดวงชะตาคนเกิดราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นะครับผม ก็ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมนะครับผมก็ ติดต่อทักไลน์ดีธารัช256มาได้นะครับผมใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดี ธารัช256 THARUSH 256ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube นะครับผมด้านล่างใต้คลิป YouTube นะครับผม ก็ผมทิ้งข้อความไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็เข้าใจตรงกันนะครับก็กดเข้าไปคลิกอยู่ตรง คลิกข้อความใต้คลิป YouTube ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมก็ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักข้อความที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็ได้ดีธารัช256ต้องการดูลายมือ ไพ่ยิปซีกับผมนะครับผมก็ผมมีดูลายมือไพ่ยิปซี2อย่างนะครับผม ก็หรือใครจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ผม มีก็ ผม วิธีการดูนะครับผมก็ยังไงทักรายละเอียดเข้ามาก่อน นะครับผมว่าทักสอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณวิธีการดูให้คุณผมดูทางโทรไลน์นะครับผม ก็ speakerphone คุยกันทางโทรไลน์นะครับผมก็วิธีการดู ก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆไปนะครับ นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานผมมีดูอยู่2แบบที่สำนักงานคือดูทาง VIP ดู VIP กับดูแบบธรรมดาดูแบบ VIP เป็นแบบไหนดูแบบธรรมดาเป็นแบบไหนดูแบบ VIP จะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามดูแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถามดูแบบ VIP เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเดือดร้อนจริงๆหรือต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆถ้า ผมแนะนำนะครับว่า VIP คนที่พัฒนาตัวเองจริงๆหรือคนที่ต้องการที่บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่เอาอีกต่อไปแล้วแบบนี้ไม่ต้องการชีวิตแบบนี้อีกต่อไปแล้วหรือคนที่อาจจะร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ย จะต้องการร่ำรวยกว่าเดิมหรือต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆเนี่ยแนะนำแบบ VIP ครับผม ก็คือแบบว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆหรือพัฒนาตัวเองจริงๆหรือก้าวกระโดดจากฐานะลำดับตัวเองอย่างนี้จริงๆก็ให้ผมโค้ชหรือให้มาแบบ VIP นะครับผมแต่จะเลือกแบบไหนก็ได้แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธรรมดาออนไลน์หรือว่าจะแบบ VIP ก็ไม่ได้บังคับกันแต่แนะนำว่า VIP ก็ เตรียมเวลาแบ่งน้อย2 ถึง 2 ชั่วโมงถึงครึ่งวันจะดีที่สุดหรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าถ้าเร็วกว่านั้นก็อาจจะหมดคำถามก่อนหน้านั้นก็อาจจะเร็วกว่า2 ชั่วโมงถึงครึ่งวันก็ได้ ก็แบบ VIP นะครับผม ก็ มีหลายคนหลายบุคคลนะครับมันจะเป็นดาราหรือว่าจะเป็นผู้จัดการธนาคารหรือจะเป็น CEO จะเป็นใครหลายคนนะครับที่เคยมาดูกับผมแล้วหรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ต้องการยกระดับทางจิตวิญญาณขึ้นไป ก็มาดูแบบรีวิวผมมากมายก็ หลายคนก็ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือบางคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็หลายคนนะครับผมแต่ก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะมาดูแบบไหน นะครับผม ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับผมจะส่งการแจ้งเตือนคลิปดีๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปทำนายฝันคลิปทำนายคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิป การพัฒนาตัวเองคลิป ดูไพ่ยิปซีคลิปทำนายดวงชะตาราศีไปเพิ่มเติมคลิปใหม่ๆดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เยอะๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ